ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ตลาดปลาบ้านบุ่งเบาใหญ่นะครับอยู่ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตลอดเส้นทางนะครับที่มาจากบุรีรัมย์นะครับไปพุทธไทยสงฆ์นะฮะมีตลาดนัดเปิดใหม่นะครับเราเปิดกันทุกวันศุกร์นะครับ ของครบครันแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศใน ตลาดนะครับเราก็เริ่มขายนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะฮะต่อไปนี้นะครับ ตลาดนัดคลองสมนะครับบ้านบุงใหญ่นะครับที่พุทธไทยสงฆ์นะครับบุรีรัมย์นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกคนมาได้นะครับของมีมากมายครับจับจ่ายใช้สอยของอุปโภคของบริโภคนะครับอย่างเช่นอย่างร้านนี้ก็จะมีผ้าไหมนะครับผ้าทอพื้นเมืองนะครับก็จะมีวางขายอยู่นะฮะ สวย ทุกลายเลยนะครับ ราคาไม่แรงด้วยนะฮะจับต้องได้แน่นอนครับ มีอาหารนะครับนี่ของประทังชีวิตต่างๆนะครับ ของรับประทานนะครับจับซื้อง่ายใครอยากทานซุกี้มาร้านนี้นี่ จบเลยนะครับได้ทุกอย่างเลยนะครับ ผักสวนครัวต่างๆครับมีแน่นอนนะครับที่ตลาดของเรานะครับทุกวันศุกร์มาเจอกันได้ที่นี่นะครับผักสดนะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับท่านแม่ค้าก็ใจดีนะครับนี่มีปลาร้าด้วยนะครับผม ด้านนี้ก็ จะมีนะครับสลัดนะครับนะฮะใครที่อยากซื้อหาอาหารเย็นนะครับดูแลสุขภาพก็ร้านนี้เลยนะครับมีสลัดนะครับมีร้านลาบนะครับร้านส้มต่างๆนะครับก็สามารถมาซื้อรับประทานกันได้เลยนะครับที่นี่นะฮะ แทบทุกร้านนะครับมีการสแกนจ่ายนะครับใครไม่ได้พกเงินสดมาก็สามารถ มาจับจ่ายซื้อของได้ที่นี่นะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่นะครับ สอสมหมายนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับวันนี้ขายอะไรครับ
ขายปลาท่องโกครับปลาผมมีก้างครับ
ปลาท่องโกมีก้างนะครับนี่ใครตื่นตอนเช้าไม่ทันวันศุกร์ตอนเย็นมาบ้านบุ่งเบาใหญ่ครับตลาดปลาของเรานะฮะมีปลาท่องโกขายนะครับนอกจากปลาแหล่งน้ำปลาแม่น้ำแล้วยังมีปลาท่องโกขายนะครับ <laughs> ไงครับพี่วันนี้ขายดีไหมฮะ
ก็ได้เรื่อยๆครับ
ได้เลยนะฮะ
ครับขายดี
วันแรกคิดว่าครั้งต่อไปเป็นไงพี่
ก็จะได้อยู่
ได้อยู่นะโอเคครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับนะฮะก็เป็นการสัมภาษณ์นะครับพ่อค้านะฮะโอ้โหนี่ น่าทานมากครับกล้วยหอมนะฮะหวีใหญ่เลยนะฮะ เยอะแยะเลยนะครับ หอมปทุมนะฮะ แต่ถ้าใครสนใจนะครับนี่ นะครับ อาหารที่ เหมาะกับทุกท่านยามเย็นๆวันศุกร์อย่างนี้ฮะหลังจากเลิกงานกันแล้วครับ วันหยุดสุดสัปดาห์ครับนี่ฮะ ต้มเนื้อนะฮะแล้วก็มีนะครับ
หนังเปื่อย
ขาข้อเนื้อเปื่อยเป็นไงพี่วันนี้ขายดีไหมฮะ
วันแรกก็พอได้ครับ
เอาได้นะครับโอเคครับผม วันนี้นะ
ได้อยู่ครับ
พอใจอยู่นะครับโอเคครับขอบคุณครับ นะฮะน่ารับประทานมากครับผมตอนนี้ นะฮะก็จะ
หนูน้ำเด้อครับเด้อ
นะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับผม
ราคาต่อรองได้พร้อมครับ
อีกร้านหนึ่งนะครับที่อยากนำเสนอนะครับ ร้านภูมิปัญญาขนมครกนะครับ วันนี้ฮะเรียกได้ว่าทำกันไม่ทันเลยทีเดียวนะครับ ก็ยังมี ขนมครกนะครับ หลากหลายหน้าหลากหลายไส้นะครับถาดละ 20 บาทเองนะครับ เราขายของกันที่ตลาดนะครับ วันศุกร์เย็นๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อของแพงรับประทานครับนี่ฮะอยากทานขนมอร่อยก็ขนมครกนะครับ สวัสดีครับพี่ เป็นไงฮะขายดีไหมครับวันนี้
ขายดีค่ะทำไม่ทัน
ทำไม่ทันเลยครับมาแต่กี่โมงครับเนี่ย
ค่ะ เอามาตั้งแต่บ่าย 2ค่ะ
มาแต่บ่าย 2นะครับโอ้โหตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าของใกล้จะหมดกันแล้วนะครับ ใคร ต้องไม่ทันเลยนะฮะใครจะมาที่ตลาดนัดวันศุกร์ของเราตอนเย็นนะครับ ที่ตลาดปลาบ้านบุงเบาใหญ่นะครับ ก็มารีบๆมาหน่อยฮะเดี๋ยวไปทานขนมครกกันนะครับ ของอร่อยหมดเร็วนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นในส่วนของของกินนะฮะที่ว่าโหมีมากมายหลากหลายทีเดียวนะครับ ในตลาดตอนเย็นวันศุกร์ของเราแบบนี้นะฮะนอกจากนั้นนะครับ ใครที่อยากจะไปเที่ยว อยากจะซื้อเสื้อผ้าใส่สวยๆมานี่เลยฮะเรายังมีนะครับในส่วนของเสื้อผ้าต่างๆนะครับ นอกจากของกินแล้วเสื้อผ้าก็เพียบพร้อมทีเดียวนะฮะค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ นี่มีทั้งเสื้อผ้าผู้ใหญ่นะครับ เสื้อผ้าเด็กฮะหลากสีสันมากนะครับ ก็จะมีการวางขายกันนี้ครับทุกวันศุกร์นะครับ เยอะแยะครับ ตอนนี้มากมายเลยครับ สวัสดีครับพี่ เป็นไงบ้างครับ วันนี้
วันนี้ก็ได้เรื่อยๆอยู่ค่ะ
ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
มีลูกค้ามาเยอะไหมครับวันนี้
วันนี้คนก็เดินเยอะอยู่ค่ะ
ครับผม ปกติพี่ขายอยู่แถวไหนไหมครับ
นัดวันอังคารพุทธสงฆ์ค่ะ
เอาที่พุทธไธสงนะฮะ
ใช่
วันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเนาะ วันศุกร์ได้เพิ่มตลาดขึ้นมา
วันศุกร์หนูไปลงขายอยู่ที่ ตลาดนัดหนองบัววงลำทะเมนชัย
อ่าฮะ
แล้วทีนี้บ่ายก็เก็บมาที่นี่
โอเคครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นตลาดนัดที่ขยายตลาดจริงๆนะฮะ ขยายโอกาสจากที่ขายจากที่เดียวนะครับ ตอนนี้มาขยายมาขายอีกที่หนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งได้เลยฮะ ยังไงก็ขอฝากนะครับ ตลาดนะครับ ตลาดนัดนะครับ ของถมวันศุกร์นะครับ ตลาดปลาบ้านบุ่งเบาใหญ่นะครับ ที่อำเภอพุทไธสงของเรานะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ แต่ต่อไปนะครับ ร้านค้าจะเรียกว่าเนืองแน่นนะครับ แล้วก็จะมีของขายมากกว่านี้แน่นอนนะครับ